สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน เช้านี้นะคะ ก็ไม่เช้ามากเนาะเช้าวันศุกร์ที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้ยายหน่อยสำราญย่านผัวหรือว่าผัวย่านนะคะคนเดียวกันค่ะกำลังเดินทางมาบ่อปลาค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะทุกคนค่ะเมื่อวานเราพักผ่อนเราไม่ได้มาทำงานที่ทุ่งนานะคะเมื่อวานเราอยู่บ้านทั้งวันค่ะแต่วันนี้ตรงกันข้ามนะคะเราต้องมาบ่อทั้งวันค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะถนนหรือว่าทางที่เราจะมาบ่อนี่มัน มันดินนิ่มไหมพี่ดินนิ่มๆอยู่นะพี่ พี่พี่พี่เช็คทางยัง หรือว่าหรือว่ามันนิ่มๆนะนิ่มไหม มันโอเคนะ นี่ค่ะทางที่จะมาบ่อปลาค่ะทุกคนค่ะกลัวกลัวอะไรกลัวมากๆเลยค่ะกลัวอะไรกลัวรถติดค่ะ <laughs> รถติดนี่ลำบากเลยนะคะทุกคนค่ะ หนูว่ามันเป็นดินนิ่มๆอยู่พี่ไปดูก่อน หนูบอกพี่ว่าดินนิ่มนะหนูก็บอกพี่อยู่ ว่าดินมันนิ่มอยู่นะไปดูทางก่อน มันเป็นนิ่มๆอยู่นะคะคุณพี่คะดูดีๆฮะ ดินนิ่มหนูบอกพี่ตั้งแต่เข้ามาที่แรกแล้วอ่ะตรงโน้นอ่ะ พี่ไม่เชื่อหนูน่ะ เนี่ยค่ะคือทางที่เราจะมาบ่อนะคะทุกคน วันนี้ทีมงานเราไม่ครบนะคะทุกคนเราก็ต้องมาทำงานกันทุกคนค่ะ ลมแรงดีดีค่ะ มาดูกันอุ้ยบ่อใหญ่อยู่นี่นะ ตอนมาซื้อเราเราไม่ได้มาดูบ่อกับทีมงานนะคะเรา เราเพิ่งจะมาดูนี่แหละมันก็ลูกใหญ่อยู่นะนึกว่านึกว่าบ่อเล็ก <laughs> บ่อใหญ่อยู่นะเนี่ย บ่อใหญ่อยู่นะ หรือว่าพี่จะไปเข้าฝั่งโน้น น่าจะมาทางโน้นจะดีกว่าไหมได้ยังไง บ่อนี้ก็ใหญ่พอสมควรอยู่พี่หนูนึกว่าบ่อเล็กบ่อใหญ่อยู่เหรอ โอเคเลยค่ะ สีน้ำสวยมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะฮัลโหลมาถึงบ่อปลาแล้วค่ะไอเราก็นึกว่าบ่อเล็ก <laughs> เราไม่ได้มาดูกับเขาไง ตอนที่ซื้ออ่ะ บ่อนี้ก็โอเคอยู่นะคะสีปลาสวยมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะถึงบ่อแล้วลมทำไมพัดแรงอย่างเงี้ยทำไมลมแรงอย่างนี้ทำไมลมแรงอย่างนี้คะทุกคน ลมแรงมากเลย บ่อนี้เป็นบ่อแรกที่เราซื้อนะคะที่เราสูบนะคะ ที่เราจะสูบเนาะ นี่แหละค่ะบ่อใหญ่พอสมควรสีสวยมากค่ะ สีน้ำสวยมากปลาก็ต้องสวยมากเหมือนกัน เรากำลังจะ หาที่ หาทางลงมาบ่อนะคะว่าจะยังไงนะคะ <coughs> ทำไมลมแรงจังเลย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนค่ะแค่มาอัปเดตให้ดูว่าเรามาทำงานบ่อนี้นะคะวันนี้โอ้ยลมแรงจังเลยเดี๋ยวเราไปเคลียร์พื้นที่ก่อนค่ะว่าจะเอารถเอาเครื่องลงยังไงนะคะทุกคนค่ะขอบพระคุณสำหรับการรับชมค่ะ เดี๋ยวตั้งเครื่องเสร็จแล้วจะอัปเดตให้เพื่อนดูนะคะขอบคุณมากๆค่ะ